ตอนแรกอันดับแรกก่อนเลย ผมคาดหวังไว้อย่างนี้ว่า เอ๊ะรถรูปทรงแบบเนี้ย เสียงมันจะต้องดังเพราะมันต้านลมเยอะใช่ไหมครับ แต่พอมาสัมผัสจริงๆแล้วนะ ผมลองสัมผัสดูนะ ความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพิ่งเริ่มจะมีเสียงลมมา อันเนี้ยที่เป็นสิ่งที่ผิดความคาดหวังของผมไปนิดนึงตรงนี้ว่า มันน่าจะดังกว่านี้แต่เงียบทำออกมาใช้ได้ดีเลยแหละ อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่น่าสนใจครับ ทาง Great Wall Motor เขาเรียกว่าฟีเจอร์ที่ว่า Tank Turn ในกรณีที่เราเข้าสู่โหมดการขับขี่ที่เป็น โฟร์ แอล แน่นอนวงเลี้ยวมันกว้างขึ้นแน่นอนอยู่แล้ว ไอ้โหมดตรงเนี้ยเขาเข้ามาทำงานอย่างนี้ท่านผู้ชม เขาล็อกล้อหลังฝั่งใน หมายถึงว่าถ้าเราเลี้ยวขวา ล้อหลังฝั่งขวาจะถูกล็อกอยู่กับที่ แล้วจะทำงานเพียงล้อหน้าเพียงอย่างเดียว วงเลี้ยวมันก็เลยแคบลงนะครับ Eco Sticker ในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองนะครับ เคลมไว้ประมาณ สิบ กิโลลิตร โดยประมาณนะ ก็ อัตราบริโภคเชื้อเพลิงก็ค่อนข้างจะดุเดือดนิดนึงกับเทคโนโลยีเครื่องยนต์ในสมัยนี้นะฮะ แต่ก็ตามวัตถุประสงค์แหละเขาบอกมาแล้วเขาเขายื่นความจำนงมาเลยว่าระบบ Hybrid ของเขาเนี่ยต้องการเพิ่มสมรรถนะให้กับขุมพลัง นะครับ ก็ตรงตามวัตถุประสงค์ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ AutoMotorThailand ครับ วันนี้ครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ เข้าชมการทดสอบสมรรถนะของ Great Wall Motor รุ่นล่าสุดนะครับกับ Tank สามร้อย สมรรถนะของ Tank สามร้อย ในรูปแบบของ เอส ยู วี Hybrid นะครับ เราจะไปลองลุยบนเส้นทาง Offroad กัน ปลายทางอยู่ที่เขายายเที่ยง เดี๋ยวไปดูกันครับว่าสมรรถนะการลุยของเขาที่มีฟังก์ชันเด่นๆ ในด้านของการลุยนะครับ เราเคยรีวิวท่านผู้ชมรับชมไปแล้ว หลากหลายฟีเจอร์เลยแหละ ไปดูกันว่าครั้งนี้ ในการใช้คุณสมบัติต่างๆ ที่มีอยู่ในแท้งสามร้อยอ่ะเราจะได้ใช้ รูปแบบของฟีเจอร์อะไรบ้าง และสมรรถนะการขับขี่ของแท้งสามร้อยนะครับ ในรูปแบบของทางไกลจะเป็นเช่นไรนั้นนะครับ ติดตามรับชมกันเลยครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับเข้าสู่การเดินทางกันเลยนะครับ วันนี้เป้าหมายปลายทางค่อนข้างจะไกลนะครับ เขายายเที่ยงระยะทางที่เราออกเดินทางมาก็ ประมาณ สองร้อย กิโลเมตร ที่ใช้เป็นเส้นทางในการทดสอบแท้งสามร้อย เอช อี วี ในครั้งนี้นะครับ รูปลักษณ์ภายนอกอย่างที่ผมบอกนะ Modern Retro Car นะครับ ในรูปแบบของ Boxy Car ที่เป็นทรงกล่องแบบนี้เนี่ย พอ มาสัมผัสเข้าจริงๆนะครับ รูปแบบทางเรียบแบบนี้นะ ตอนแรกอันดับแรกก่อนเลย ผมคาดหวังไว้อย่างนี้ว่า เอ๊ะรถรูปทรงแบบเนี้ย เสียงมันจะต้องดังเพราะมันต้านลมเยอะใช่ไหมครับ ความรูปลงของการที่เป็นรถทรงกล่อง แต่พอมาสัมผัสจริงๆแล้วนะ ผมลองสัมผัสดูนะ ความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพิ่งเริ่มจะมีเสียงลมมา อันเนี้ยที่เป็นสิ่งที่ผิดความคาดหวังของผมไปนิดนึงตรงนี้ว่า มันน่าจะดังกว่านี้แต่เงียบทำออกมาใช้ได้ดีเลยแหละ การตกแต่งประดับประดาข้างในก็ถือว่า วิลิศมาหราพอสมควรนะครับ จอเนี่ยทั้งชุดมาตรวัดกับจอทัชสกรีนตรงกลาง รวมๆแล้ว ยี่สิบสี่ นิ้วนะ ก็แสดงการทำงานของทุกรูปแบบนะครับ สามารถควบคุมได้จากที่ตัวจอเอง หรือที่พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันท่านผู้ชมอาจจะได้ยินเสียงเตือนต่างๆ ตอนนี้นะครับ ทั้งเตือนออกนอกเลน หรือเตือนรถคันหน้า หรือเตือนรถที่วิ่งจากด้านหลังมาเนี่ย แท้งสามร้อย ระบบความปลอดภัยค่อนข้างจะครบครันนะครับ เรียกได้ว่าเทคโนโลยี เอ ดี เอ เอส มีอะไรอ่ะ แท้งสามร้อย มีให้หมด Adaptive Cruise Control พร้อม Stop and Go Lane Keep Lane Departure Speed Limit Blind Spot อะไรทุกอย่างมีมาให้ครบนะฮะ คือจะไม่พูดถึงเรื่องราวของฟีเจอร์ต่างๆที่อยู่ในแท้งสามร้อย นะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นตัวของ เอช หก Haval เอช หก Haval Jolion ก็ดี ฟีเจอร์ต่างๆที่อยู่ในรถเนี่ย ทาง Great Wall เขาไม่ห่วงเลยครับ เขาอัดมาให้เต็มๆเลย เช่นเดียวกับแท้งสามร้อย นะครับ เอส ยู วี Off-Road คันนี้ ถือว่าไม่น้อยหน้า และอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจตรงที่ว่า ระบบขับเคลื่อนนะครับ เป็นระบบขับเคลื่อนแบบ All Wheel Drive ซึ่งพิเศษตรงที่ว่ามีเกียร์ฝาก มีเกียร์ four low นะครับสำหรับลุยบนเส้นทาง Offroad ที่ ค่อนข้างจะโหดค่อนข้างจะดิบ ซึ่งนอกจาก four low แล้วเนี่ย โหมดการขับขี่ของเขาที่ให้มาค่อนข้างจะเยอะอยู่แล้วนะครับ Eco Eco พิเศษนิดนึงท่านผู้ชม ตรงที่ว่าถ้าคุณมาใช้งานโหมด Eco เมื่อไหร่ ระบบขับเคลื่อนของคุณจะเหลืออยู่แค่สองล้อหลังเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนไปเป็นโหมด normal หรือโหมด sport ระบบขับเคลื่อนจะกลายไปเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อ แล้วก็จะมี ฟังก์ชันพ่วงเข้ามา เช่น ลุยหิมะ ลุยโคลน ลุยทราย ทั้งหมดรวมๆแล้วนะครับ เจ็ด โหมดการขับขี่ นอกจากตัวของ four low ที่เป็นเกียร์ฝากมาอีกหนึ่งโหมด ใช้ในกรณีที่ลุยหนักลุยโหดนะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะไปออกรถออกชาติของ four low ในเส้นทาง Offroad ที่ทางผู้จัดเขาได้เตรียมเอาไว้ อีกหนึ่งเรื่องของ Offroad นั่นก็คือในเรื่องของมอนิเตอร์ Offroad นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการนำภาพนะครับมาแสดงให้ที่จอกลางเช่นเดียวกัน เขาจะเอาภาพจำลองนะครับของตัวรถกับสถานที่นั้นๆเนี่ยมาโชว์ที่หน้าจอ คือเราสามารถดูในสภาพเส้นทางได้ ไม่ต้องพึ่ง Navigator นะครับ ในกรณีที่เข้าถ้าคุณเข้าเส้นทางทุรกันดารคนเดียวเนี่ย ไม่มี Navigator ก็เอากล้องตัวเนี้ยเอาดวงตาตรงเนี้ยมามองมาเล็งเอานะครับ ก็ถือว่าเป็นคุณสมบัติพิเศษที่ ที่ตอบโจทย์การใช้งานของ Tank สามร้อย เอช อี วี คันนี้ ขุมพลังที่ใช้ขับเคลื่อนในตัว Tank สามร้อย เอช อี วี นะครับ เครื่องยนต์หลักนั้นเป็นเครื่องยนต์ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ ให้กำลังสูงสุด สองร้อยสี่สิบสี่ แรงม้าพร้อมแรงบิด สามร้อยแปดสิบ นิวตันเมตรนะครับ แล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้าที่มาช่วยขับเคลื่อนเนี่ย ให้กำลังสูงถึง หนึ่งร้อยหก แรงม้าเลยทีเดียวนะ คือระบบ Hybrid ของ Great Wall Motor หรือระบบ Hybrid ที่อยู่ในแท้งสามร้อย คันนี้ ทางผู้ผลิตเขาบอกว่า Hybrid ของเขาไม่ได้เน้นในเรื่องประหยัด แต่เป็นตัวเสริมสมรรถนะให้มีการขับขี่ที่ดีขึ้น มีประสิทธิภาพในการ เอ่อ เรื่องอัตราเร่ง เรื่องความเร็วที่มากขึ้นที่สูงขึ้นนะครับ วัตถุประสงค์คนละแนวทางกันกับระบบ Hybrid ที่คู่แข่งหลายๆแบรนด์เนี่ยกำลังพัฒนาอยู่ แต่ Great Wall เขาจะไปพัฒนาในเรื่องของมาเสริมสมรรถนะเอา เอ่อ ตัวของเกียร์ ระบบส่งกำลัง เป็นแบบ เก้า จังหวะนะครับ แล้วก็มี มี paddle shift ที่พวงมาลัยให้ด้วย คุณสามารถปรับบวกลบได้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่อง ที่น่าสนใจและเดี๋ยวเราจะได้ลองกันนั่นก็คือ เอ่อ เรียกว่าเป็น cruise control ของ Offroad cruise control ของ Offroad เป็นยังไง เราสามารถควบคุมความเร็วในสถานที่ปิดในสถานที่ที่ทุรกันดารเนี่ย ทำได้โดยการประมวลผลทั้งหมดนะครับ จากกล่องคอม กล่อง อี ซี ยู ประมวลผลให้คันเร่งให้พวงมาลัยนะครับทำงาน จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันต่อในเรื่องของ Offroad นะ แต่พอมาอยู่บนทางเรียบนะครับ บนเส้นทางหลวงที่เรากำลังเดินทางไปปลายทางนั้นนะ ช่วงล่างนะท่านผู้ชมข้างหน้า เป็นแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าปีกนกคู่นะครับ แล้วข้างหลังเป็น multi-link feeling ที่ผมสัมผัสได้นะ ตอนนี้ พออยู่บนเส้นทางแบบเนี้ย มันจะนุ่มๆหน่อย ซึ่งแน่นอนละพอไปเจอบนเส้นทาง Offroad ไอ้ความนุ่มนวลอย่างเงี้ย มันจะซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีนะ ซึ่งคาดหวังไว้แล้วว่าข้างหน้าจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปลุ้นกันอีกที แต่ตอนเนี้ยพออยู่บนทางเรียบนะครับ ขับสบายๆนะ นุ่มๆหน่อยนะครับ คนที่ชอบรถแบบ feeling แบบนุ่มๆเนี่ยน่าจะชอบ แต่ผมจะแบบชอบ feeling รถที่แบบแน่นๆกระฉับกระเฉงนิดนึงนี้นะ ก็เอ่อจริงๆแล้วมันมีตัวปรับนะครับ พวงมาลัยคุณสามารถปรับโหมดได้ เอ่อในเรื่องของ steering ตรงนี้เนี่ยเขาแบ่งไว้ถึงสามโหมดนะครับ ทั้งตัวของโหมดสปอร์ต ตัวของโหมดเอ่อ eco หรือโหมดปกติเนี่ยนะฮะ น้ำหนักของพวงมาลัยก็จะ ปรับตามโหมดที่เขาบังคับเอาไว้นะครับ เช่นเดียวกับในเรื่องของคันเร่งนะครับ แต่ไม่ไปถึงเรื่องของระบบช่วงล่างนะ อันนี้ยังไม่ถึงกับขั้นปรับเซตตัวรองรับไม่ใช่ ปรับเซตในเรื่องของตัวควบคุมนะครับ พวงมาลัยแล้วก็ คันเร่งไฟฟ้า ภาพบันเทิงล่ะ คันนี้เชื่อมต่อกับ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับ ลำโพงก็ให้ของดีมาเลย Infinity นะครับ จัดวางได้ดีนะ ตัวเบาะ คู่หน้าเป็นไฟฟ้านะครับ ส่วนของคนขับเนี่ยปรับได้แปดทิศทางเลย อย่างที่ผมเคยรีวิวไว้นะฮะ แล้วก็ มีนวดมาด้วย พร้อมกับฮีเตอร์ด้วย อันนี้ก็ ถือว่าให้มาให้มาค่อนข้างจะครบอะเกินด้วยซ้ำฮีเตอร์บ้านเราก็อาจจะไม่ได้ถึงขั้นจำเป็นมากนักนะครับ แต่ก็มีฟังก์ชันนี้อยู่ในเบาะ เบาะนั่งข้างหลังพับเป็นแบนราบกับพื้นห้องโดยสารได้เลย ตรงนี้ก็ช่วยในการ ขยายพื้นที่บรรทุกสัมภาระได้นะฮะ ต้องบอกว่าทางด้านของขุมพลังนะครับ ที่อยู่ในแท้งสามร้อยเนี่ยค่อนข้างจะจี๊ดจ๊าดนะ ตัวของสเปคเครื่อง สองจุดศูนย์ เทอร์โบ สองร้อยสี่สิบสี่ แรงม้าตัวนี้นะครับ อัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย เขาทำไว้ไม่เกิน แปด วิ แต่ในเรื่องของ top speed นะครับจำกัดความเร็วไว้ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยประมาณนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าอย่างที่ผมบอกแหละ ตัว Hybrid เนี่ยเขามาเสริมความจี๊ดจ๊าดของขุมพลังนะฮะ ถึงแม้ว่า body เนี่ยที่จะดูแบบตันๆ ดูทรงกล่องใหญ่อย่างนี้นะฮะ กับขุมพลังเล็กจี๊ดจ๊าด สองจุดศูนย์ เนี่ย ก็โอเคนะ ก็ตรงตามวัตถุประสงค์ที่เอามอเตอร์มาช่วยอ่ะ มันจี๊ดจ๊าดดีครับ แต่ว่าอย่างนี้ Eco Sticker ในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองนะครับ เคลมไว้ประมาณ สิบ กิโลลิตร โดยประมาณนะ ก็ อัตราบริโภคเชื้อเพลิงก็ค่อนข้างจะดุเดือดนิดนึงกับกับ เทคโนโลยีเครื่องยนต์ในสมัยนี้นะฮะ แต่ก็ตามวัตถุประสงค์แหละเขาบอกมาแล้วเขาเขายื่นความจำนงมาเลยว่าระบบ Hybrid ของเขาเนี่ยต้องการเพิ่มสมรรถนะให้กับขุมพลัง นะครับ ก็ตรงตามวัตถุประสงค์ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้กำลังจะเข้าสู่ Offroad Mode แล้วนะครับ เราจะเข้าพื้นที่ปิดกันไปลองแท้งสามร้อยกัน เดี๋ยวดูนะครับว่าในโหมดการขับขี่ Offroad ที่เป็นระบบขับเคลื่อนแบบ โฟร์ แอล แล้วก็ โหมดขับขี่ต่างๆ พื้นโคลนพื้นหิมะ พื้นทราย เราจะได้ไปออกรถออกชาติอะไรบ้าง รวมถึงในกรณีที่เขามีอาวุธลับทั้ง Differential Lock ด้านหน้าและด้านหลัง จะได้ออกรสชาติขนาดไหน ไปครับ เข้าสู่พื้นที่ Offroad กันครับ คือเราสามารถมองเอ่อสถานการณ์นะครับ บนเส้นทางบน track บนผิวทางของ Offroad ได้นะ ไม่ต้องมี Navigator หรือว่าผู้โดยสารที่ต้องลงไปมองลายนะครับ ก็ เป็นระบบ safety อีกหนึ่งรูปแบบ นะ แล้วก็ไอตัวของระบบช่วยเหลืออย่าง Hill Descent Control เนี่ยก็ มีติดตั้งมาอยู่แล้วนะครับ คือเรากรณีที่เราปล่อยคันเร่งเนี่ยกับพื้นสภาพพื้นที่มันดิ่งลงทางชันเนี่ย ตัวของ Hill Descent Control มันก็จะมาจับให้นะครับ เอากำลังจากเครื่องยนต์ เอาส่วนของเบรก มาประมวลผลต่างๆ แล้วก็ พิจารณาสั่งการให้เอง แต่ย่านความเร็วต้องอยู่ประมาณนี้ครับ ไม่เกิน สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ นี่ท่านผู้ชม เอ่อ เรื่องของระบบช่วงล่างก็สำคัญนะ อย่างที่ผมบอกว่าตอนทางเรียบเนี่ยค่อนข้างจะนุ่มนวลนะครับ feeling ของช่วงล่าง แต่พอมันอยู่ Offroad แบบนี้นะ body รถแทบจะอยู่กับที่นะครับ แต่ว่าช่วงล่างเนี่ยเขาซับแรงสั่นสะเทือน ก็ปีนหินปีน เอ่อ ร่องต่างๆเนี่ย ซับไว้ได้ดีนะฮะ ตอนนี้เราเรายังใช้แค่ four low นะ ไม่รู้ว่าสถานการณ์ข้างหน้าเนี่ยจะเจอในเรื่องของโคลน จะเจอในเรื่องของสภาพเส้นทางที่แฉะที่เละไหมนะครับ ถ้าเกิดว่าแฉะเละด้วยเนี่ยแน่นอนว่าโหมดการขับขี่อื่นๆนะครับ ที่ผมเรียนไว้ตอนแรกว่า เจ็ด โหมดการขับขี่ ซึ่งแบ่งเป็น Offroad mode อยู่ประมาณสัก สาม รูปแบบ สี่ รูปแบบเนี่ยนะ ที่มีหิมะ มีโคลน มีทรายเนี่ย จะได้ใช้หรือเปล่านะ แล้วฝนเนี่ยก็กำลังเริ่มตั้งเค้ามาแล้วครับ ถ้าเกิดว่าฝนตกลงมา ตอนนี้ผมขอให้ฝนตกเลย ผมอยากรู้ว่าขีดจำกัดของมันขนาดไหน นะครับ ว่าสภาพเส้นทางที่ จากเดิมรถ Offroad ที่เป็นในรูปแบบกระบะนะครับ หรือ พี พี วี เนี่ย มาวันนี้ segment ของ เอส ยู วี ที่มีสมรรถนะลุยอย่างเกียร์ four low เข้ามา มี Differential Lock ด้านหน้าด้านหลังเป็นไฟฟ้าเข้ามาให้เนี่ย เขาจะลุยได้หนักขนาดไหนนะ ภาวนาอยากให้ฝนตกจริงๆครับ อีกหนึ่งจุดนะครับที่น่าสนใจก็คือมุมไต่มุมจากของรถคันนี้นะครับ องศาอยู่ประมาณ สามสิบสี่ สามสิบสาม องศาเท่านั้นนะครับ การปะทะเนี่ยเหลี่ยมปะทะมันเลยแบบ เขาเรียกว่ามันมันมัน พื้นที่ในการปะทะมันน้อยนะฮะทำให้ความลาดชันของพื้นที่เนี่ยที่เป็นอุปสรรคเนี่ยนะฮะ ก็ การกระทบกระทั่งของตัวรถกับสภาพเส้นทางก็น้อยลงไป เอาละครับท่านผู้ชมครับ ความชันเริ่มเพิ่มองศาขึ้นเรื่อยๆนะ ไอตัว ของ Off-Road Cruise Control ก็ช่วยในระดับหนึ่งนะครับ อย่างที่ผมบอกไว้ตั้งแต่แรกว่าอาวุธลับของเขา มี Differential Lock ไฟฟ้าทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ตรงสถานการณ์ตรงเนี้ยไอ้ขึ้นเนินชันยาวๆอย่างเนี้ย ผมก็จะใส่ Diff Lock ข้างหลังครับ แล้วก็ปล่อยให้โหมดของ Off-Road Cruise Control เป็นตัวจัดการนะครับ ไม่ได้เติมคันเร่ง เนี่ยนะครับ เอาละ ผมได้ใช้ Differential Lock แล้วครับ ที่บอกไว้ตอนแรกครับ มีทั้งหน้าทั้งด้านหลังนะครับ แล้วก็เป็นไฟฟ้าด้วย เราก็มาเพิ่มนะครับ เนี่ย เปิดโหมดมันไป เนี่ยท่านผู้ชมจะมีไฟแวบๆอยู่นะ อืม นะ ก็ให้มันไปของมันเอาเองนั่นแหละ จริงๆจะเติมก็ได้ครับ เติมคันเร่งก็ได้ แต่ก็ ระบบมันมีก็ให้มันช่วยเหลือเราเนาะ ไม่ต้องออกแรงมาก เติมหน่อยก็ได้ครับ อืด อืดนะ ช่วยบิดอะไรเนี่ยฮะมีเสียง diff lock ทำงานอยู่ คอย เอ่อ ตอนนี้มัน ข้างนอกอาจจะไม่ได้ยินนะครับแต่ผมในฐานะผู้ขับขี่เนี่ยได้ยินเสียงในกรณีที่ช่วงที่ diff lock มันทำงานนะครับ ลองลุยหินนะครับก็ผ่านไปได้นะข้างล่าง ซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีนะได้ไอ้ส่วนของ หน้าจอ Offroad มาดูด้วยก็สบายนะฮะ เหมือนมีตาอยู่นอกรถครับคอยมองเหลี่ยมมองหลุมมองลายได้ครับ สภาพเส้นทางค่อนข้างจะโหดอยู่เหมือนกันนะคือถ้าเป็นทางแบบนี้นะเอารถกระบะมาผมยังมองว่าโหดเลยนะ นี่ครั้งนี้เอา เอา เอส ยู วี ครับมาลองลุยดู ก็ค่อยๆหยอดไปจริงๆมันก็ไม่ได้น่ากลัวมากหรอกถ้าเรา วางล้อในตำแหน่งที่มัน ถูกที่มันควรนะครับรถมันก็จะช้ำน้อยแต่ก็ได้ Offroad meter มาช่วยนะแล้วก็อุปกรณ์อื่นๆในการ ตะกุยในการตะเกียกตะกายตัวเองขึ้นมาจากหลุมจากพวกร่องเนินต่างๆเนี่ยยังไม่เจอสถานการณ์นะแต่ตอนนี้ลงทางที่เป็น หินก้อนใหญ่ๆนะครับ ช่วงล่างออกรถออกชาติได้เนี่ยนะฮะเห็นไหมฮะข้างหน้ายืดยุบอยู่เลยเห็นไหม เนี่ยความที่มันเป็น multi-link นะครับ เขาก็จะให้ตัวได้อย่างข้างหน้า แล้วก็ไอความสูงจากใต้ท้องรถเนี่ยมันก็จะเป็น เอ่อเหตุนะในเรื่องของการฝ่าฟันอุปสรรคเนี่ย หินก้อนใหญ่ๆมันก็จะไม่กระแทกถ้าเกิดว่าใต้ท้องรถมันสูงนะครับอย่างตัวของแท้งสามร้อยเนี่ยใต้ท้องรถเขาบอกว่าสูงสองร้อยสี่สิบกว่ามิลลิเมตรนะค่อนข้างจะสูงเลยล่ะ เอาละครับ Offroad cruise control เขาว่านะ
กลางนะครับที่อยู่เหนือขึ้นไป
คือตัวนี้เขาจะชดเชยรอบชดเชยคันเร่งให้เอง โดยที่แบบผู้ขับขี่ไม่ต้องเหยียบนะครับก็เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่ เป็นคุณสมบัติพิเศษของ ที สามร้อย เขา เนี่ยนะมันก็เป็นลักษณะในรูปแบบของ walking speed ไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้เหยียบคันเร่งนะ เนี่ยดูเดี๋ยว ผมตั้งระดับไว้นะมันจะมีบอกไว้ อยู่ประมาณสิบระดับผมตั้งระดับหนึ่งนั่นโทษนะฮะ คือไม่ได้เหยียบคันเร่งนะ ให้เขาขึ้นไปเองครับให้กำลังเครื่องยนต์ให้กล่อง อี พี ยู ให้ตัวรถพาให้มันผ่านอุปสรรคไปได้เองนี่คือความฉลาดของระบบนะครับที่อยู่ในแท้งสามร้อยกับตัวของ Off-Road Cruise Control ก็เป็นเรื่องของเทคโนโลยีที่เข้ามาช่วยสร้างสีสันใน กรณีที่เข้าเส้นทาง Offroad นะฮะ ไปได้กลับถึงก็เป็น นิยามของการเข้าสู่เส้นทาง Offroad แบบนี้และยิ่งมีตัวช่วยที่ทันสมัยแบบนี้นะครับ ทักษะของผู้ขับขี่แทบจะไม่จำเป็นที่จะต้องมีมากนักเลยรถก็จัดการให้ได้อันนี้ขอชื่นชม ชอบกับระบบการลุย Offroad ของเขาครับ อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่น่าสนใจครับทาง Great Wall Motor เขาเรียกว่าฟีเจอร์ที่ว่า Tank Turn ในกรณีที่เราเข้าสู่โหมดการขับขี่ที่เป็น โฟร์ แอล แน่นอนวงเลี้ยวมันกว้างขึ้นแน่นอนอยู่แล้วไอ้โหมดตรงเนี้ยเขาเข้ามาทำงานอย่างนี้ท่านผู้ชมเขาล็อกล้อหลังฝั่งในหมายถึงว่าถ้าเราเลี้ยวขวา ล้อหลังฝั่งขวาจะถูกล็อกอยู่กับที่แล้วจะทำงานเพียงล้อหน้าเพียงอย่างเดียววงเลี้ยวมันก็เลยแคบลงนะครับดูนะวิธีการเนี่ยผมหักล้อสุดนะครับมันจะมีไฟสีเขียวโชว์ที่หน้าจอแล้วผมก็ไปเลยทีนี้ เนี่ยพอสีเขียวมันเริ่มทำงานนั่นแหละล้อหลังมันถูกล็อกแล้วฮะ เกียร์ยังอยู่ โฟร์ แอล อยู่นะครับ เนี่ยเล็กแคบค่อนข้างจะแคบอะวงเลี้ยว ท่านผู้ชมครับเรียบร้อยวันนี้นะครับกับภารกิจที่อยู่กับเจ้าแทงสามร้อยรถคันนี้มีดีเรื่องสมรรถนะในการลุยครับฟีเจอร์หลากหลายนะไม่พูดถึง เอ ดี เอ เอส นะ เอ ดี เอ เอส มีอะไรเขามีให้หมดเลย Adaptive Cruise Control Lane Keep Lane Departure อะไรพวกนี้นะครับมีหมด ในส่วนของตัวที่ถอยจอดก็มีมาให้จดจำเส้นทางประมาณห้าสิบเมตรนะครับก็ทำให้ในการเข้าจอดที่แคบๆหรือ เส้นทางแคบๆเนี่ย เจ้าตัวนี้มีฟีเจอร์ในการช่วยเหลือทั้งปลอดภัยและก็สะดวกสบาย ส่วนในด้านของรูปลักษณ์ตัวรถ retro car คันนี้นะครับที่มีดีไซน์ความ modern เข้ามา หลายคนมองว่าสวยหลายคนก็มองว่าดูย้อนยุคดีนะครับแต่ภาพรวมแล้วเนี่ย Great Wall Motor ได้ใส่เทคโนโลยีความทันสมัยให้กับตัวแท้งสามร้อยทั้งหมดเลยนะ แค่ภายนอกเนี่ย แอล อี ดี เต็มระบบทั้งข้างหน้าและข้างหลังนะครับดิสเบรกสี่ล้อล้อขอบสิบเจ็ดนะครับมีเรดาร์มีกล้องให้รอบๆคัน ฝาท้ายหนักนิดนึงถ้ามีแบบในเรื่องของโช้คไฟฟ้าหรือระบบเปิดฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะผมว่าแจ๋วเลยแต่เรื่องความโดดเด่นของเขาในสมรรถนะ Offroad ครับทั้งในส่วนของ Offroadมอนิเตอร์ในส่วนของระบบขับเคลื่อนที่เป็นตัวของ All Wheel Drive แต่มี โฟร์ Low มาให้ โหมดการขับขี่ที่แบ่งได้เป็นเจ็ดโหมดด้วยกันทั้งโหมดการขับขี่ทางเรียบและทางลุยที่มีทั้งหิมะมีทั้งโคลนมีทั้งทรายนะครับ Differential Lock มีทั้งข้างหน้าและข้างหลังเป็นไฟฟ้าด้วยโหมดเขาเรียกว่า Tank Turn กับรถในที่แคบในกรณีใช้ระบบขับเคลื่อน four low ก็มีนะครับอันนี้เป็นสิ่งต่างๆที่เราได้มาสัมผัสในวันนี้สมรรถนะเครื่องยนต์เองนะครับ สองจุดศูนย์ ลิตรที่เป็นขุมพลังหลักนะครับจากเครื่องยนต์สันดาปตัวนี้ให้พลังแรงม้าสูงถึง สองร้อยสี่สิบสี่ แรงม้าพร้อมแรงบิด สามร้อยแปดสิบ นิวตันเมตรครับในส่วนของตัวมอเตอร์ไฟฟ้าก็ให้อีก หนึ่งร้อยหก แรงม้าอย่างที่บอกนะระบบ Hybrid ของ Great Wall นั้นไม่ได้เน้นในเรื่องความประหยัดแต่เน้นไปในเรื่องของสมรรถนะที่มีเพิ่มขึ้นขับสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับพละกำลังเหลือๆเกียร์เป็นนะระบบเกียร์เป็นเก้าจังหวะมี paddle shift ให้ด้วย ของที่อยู่ในรถคันนี้ถือว่าเกินคันนะครับมีฟีเจอร์มาให้มากมายในราคาจำหน่ายล้านแปดแสนบาทหนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทเป็นราคาตัวของแท้งสามร้อยคันนี้นะครับในราคาจำหน่ายที่ตั้งเซตเอาไว้กับของที่ให้มาในรถทั้งหมดเนี่ย ผมมองดูแล้วว่ามัน balance นะมันคุ้มค่า ตัวของ Great Wall ก็จะมีในเรื่องหลังการขายอีกมากมายนะครับสำหรับแท้งสามร้อยเองรถลุยคันนี้น่าสนใจและมีดีที่ฟังก์ชันในการลุย เรื่องราวทั้งหมดครับ AutoMotorThailand ได้มาสัมผัสกับแท้งสามร้อยแล้วก็ฝากคลิปวิดีโอนี้ไว้ด้วยสำหรับผู้ที่สนใจรถจาก Great Wall Motor ใน รุ่นแท้งสามร้อยลาตรงนี้ครับสวัสดีครับ